วันนี้นะครับ วันนี้ที่เราออกมา มีหลายคนถามเราว่าออกมาทำไมให้แกนนำมันหลอกนะครับ ตอนแรกจะคัดค้านพรบนิรโทษกรรมทำไปทำมากลายเป็นล้มรัฐบาล เราอยากจะบอกนะครับอุยะว่าอย่าดูถูกกัน ความจริงแล้วเรารู้ตั้งนานแล้ว ใช่ไหมครับว่ารัฐบาลเนี้ยมันเป็นขี้ข้าของระบอบทักษิณ เรารู้ตั้งนานแล้วว่ารัฐบาลนี้คิดแต่จะล้างผิดให้กับระบอบทักษิณ แต่เราทน เรารอคอย เพราะว่าเรายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย เราให้โอกาสใช่ไหมครับ แล้วใครล่ะครับที่จุดกระแสให้พวกเรา ใครล่ะครับที่กดปุ่มเห็นชอบลงมติล้างผิดให้กับระบอบทักษิณ เพราะฉะนั้นความอดทนของเราสิ้นสุดอย่างเป็นทางการแล้ว ความอดทนของเราหมดสิ้นแล้ว พร้อมกับความชอบธรรมของรัฐบาล เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ ออกมาร่วมกับพวกเราที่เวทีนี้ เราไม่รู้ทั้งสิ้น จะรักใครชอบใครจะพรรคไหนไปคุยกันวันเลือกตั้ง แต่วันนี้เรามาทำเพื่อชาติใช่ไหมครับ เกษตรศาสตร์ของเรา กลุ่มเราที่ออกมาในวันนี้ออกมาเพื่อยืนยันในหลักการที่ว่าเราอยู่เคียงข้างประชาชน เพราะเกษตรศาสตร์คือศาสตร์แห่งแผ่นดิน
ครับขออนุญาตนะครับ ในฐานะนิสิตนานาชาตินะครับ ขออนุญาตประกาศให้โลกรู้นะฮะ I would like to take this opportunity to tell to all of the nations in this world that what happening now in this country today is a very and the most memorable and important days of Thailand, because today we are showing us to all of the nations that millions of people are gathering here at Rajadamnern Avenue, the monument of democracy. We are here not to ask anything, but we are here to ask only one small thing from the government that they can easily do for us, which is make a change, take a responsibility, and return the true democracy to our people.
All the nations in this world, please remember that this country, the Kingdom of Thailand, is not owned by anyone, but owned by Thai people. And I would like to ask to you guys, if the government doing anything, selling any part of this country, or trying to give any natural resources of this country to anyone, any country, please do not accept that thing. Today, we, the people of Thailand, already show to all nations that the government can do wrong, not can do no wrong. This is the evidence. โอเคครับ ผมขอใช้โอกาสนี้นะฮะ ในการที่จะบอกทุกๆท่านเลยว่า พวกเราชาวเกษตรมายืนณตรงนี้นะครับ ในฐานะประชาชนชาวไทย เราไม่ต้องการแบ่งแยก ไม่แบ่งสี ไม่แบ่งพรรค ไม่แบ่งพวก และเราไม่ได้บอกว่า this stage นะครับ ไม่ได้บอกว่า this stage is for anyone, for any particular person, for any parties ไม่ได้บอกว่า this stage เนี่ยสำหรับใครบางคนสำหรับพรรคการเมืองใด แต่ stage นี้สำหรับประชาชนชาวไทย และสุดท้ายนี้นะครับ ผมขอบอกได้เลยว่า ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นิสิตนักศึกษาทุกคน นิ่งสงบ ดู การเมืองบ้านเมืองของเรามาโดยตลอด แต่วันนี้นับแต่ สิบสี่ ตุลาไม่อีกแล้ว เพราะนิสิตนักศึกษาของประเทศนี้จะแสดงให้เห็นว่าพลังปัญญาชนคืออะไร และสุดท้าย พวกเราเพียงต้องการจะบอกให้รัฐบาลเห็นว่า ต่อไปจะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดี อย่าคิดท้าทายพลังของประชาชน และขอย้ำตรงนี้อีกครั้งว่า พวกเราชาวเกษตรมาณที่นี้ เพราะพวกเราต้องการที่จะพูดว่าเกษตรศาสตร์เนี่ยคือภาษีของประชาชน และประชาชนทุกคนคือเจ้าของประเทศที่แท้จริงครับ ขอบคุณครับ
เกษตรศาสตร์ค่ะปรบมือให้กับเกษตรศาสตร์ค่ะ และเกษตรศาสตร์จะไปโบกธงให้กับพี่น้องที่อยู่หน้าสี่แยกคอกวัวด้วยเชิญเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ตามพี่ปุ้ยพิมพัทราไปเลยค่ะ